ประเด็นคืออะไรรู้ไหม กูกลัวตอนนี้กูกลัวซีเกมมากเลยเพื่อน
กดสูตรแดงสูตรขาวสูตรดำอะไรแค่นั้นแหละ
แล้ว พวกมึงรู้อะไรไหม
เดี๋ยวไปยังไปหาฟู
อะไรวะ
ฮัฟฟูเนี่ย กูไปถามน้องกูน้องกูอยู่ม.2 เนาะกูไปเจอน้องกูมา
อ่า
กูไปถามว่ามึงเล่นเกมเหี้ยอะไรกันพวกมึงอ่ะมันบอกว่าผมมาเล่นเกมโทรศัพท์
อ่า อ่า
แล้วมันไม่มีใครเล่นคอมเลยเหรอในอายุม.2 ตอนเนี้ยมันบอกว่ามีมึงรู้ไหมมันเล่นเกมเหี้ยอะไรกันมันเล่น FiveM กันม.2 มันบอกว่าห้องมันอ่ะใครมีคอมแม่งเล่น FiveM หมดเลยพี่ผมไม่ได้ชอบผมเลยไม่เล่นกูเลยแค่สงสัยว่าเฮ้ยสมัยนี้เด็กมันเล่น FiveM กันเหรอ เข้าใจกูปะ
ยุคนี้มันไม่ได้ ยุคนี้เกมไทยไม่ได้โตแบบกาลิน่าแล้วเดี๋ยวแบบเราเออ
ถ้าเป็นเราก็ยังเป็นแซนแอนเดียที่ลงมอดกันอยู่เลย
ใช่ถ้าเราเล่นน่ะเป็น
เออเรา
San Andreas MTA ใช่เป็น
MTA
เออ
ไอ้เหี้ย
MTA สมัยเรา
พี
กูแม่ง
MTA
ไม่อยาก
แล้ว GTA เขาเลื่อนขายเหรอ
อืมใช่ไปเป็นปีหน้าแทนละ
เอ้า แต่ไม่เป็นไรเลื่อนได้แต่อย่าเหมือน Cyberpunk
กูเชื่อปกติกูเชื่อปกติ
เกมมันดีอ่ะเรารอได้ปะ
อืม
ตัวอย่าง2เพิ่ง15 นาทีที่แล้วเองแล้วเว้ยเนี่ย Rockstar เกมขอเป็น gameplay ได้ไหมอ่ะ อันนี้ภาพ gameplay นะเนี่ยมึง
What you doing up there?
Far Cry 6ไม่ได้สัตว์
Just fixing some leaks.
เอ้ยสวย จริง
Seriously, dude, you got some time on your hands.
แต่ว่า
I got some properties with paying
อันนี้มันเกมเลยปะเนี่ยมันในเกมเลยปะเนี่ยหรือเป็น cinematic วะ
That's why you came by? Just go get me my check.
ก็น่าจะในเกม
กูว่าในเกมนะ
ใช่ไหมสวยมากเลยนะ อันนี้ตัวเอกเหรอไม่ใช่นะตัวเอกเราเป็น <laughs> เพิ่มเสียงก่อนกูโอ้
เยี่ย
เอ้ย
Vice City Airport โอ้ยหล่อยังเลยหล่อล่ำอ่ะ เฉยทำไมกูอยากเล่นแล้วเนี่ย
เอาคนดำเฮียจับคนดำแย่
โอ้ผักคนดำผักคนดำผักคนดำ
I'm here for Lucia Caminos.
แล้ว
She's supposed to be getting out.
ควาย
What's your name?
Jason Duval.
อันนี้ตัวเอก
I seen you here before.
ฉันเคยได้ยินชื่อนายมาก่อนนะ อันนี้ไงแฟนพระเอกตัวเอกตัวหนึ่งมันจะเล่นได้2ตัวภาคเนี้ย
Hey.
จริงๆกูว่าเล่นได้สัก3ตัวก็โอเคนะแต่2ตัวก็ได้ เอาปีกันเลยทีนี้
โอ้โอ้โอ้
You stay.
เฮ้ย
The new beginning.
เห็นขนาดไหนอะ ปัญหาคือเห็นขนาดไหนอะ
Trust me, this place is just the start for us.
โอ้โห ใช่ใช่ใช่มันน่าเป็นตัวอย่าง gameplay เลยเว้ยแบบว่าใน in-game อะ
เกมวัคซีน
สวย มากไม่ใช่
We're gonna do this,
in-game cutscene โอ้ยผับปะเนี่ย
we're doing it right. Yo, D, this fool okay?
ผับ Vice City คือที่สุด
And they got your name, address, they got everything.
ตอนนี้ที่กูสังเกตไม่ใช่นะกูสังเกตตัวละครเก่าอยู่เว้ยว่ามันจะมาไหม อย่าง
You and me, Lou. We got this.
อยากให้หมอได้ยินสุด
เฮ้ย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 เมื่อกี้ใช่ซ้อมมวยปะวะอุ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ฟาสไอ้สัตว์ อุ้ยผับ Vice City นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โจ๊กเกอร์ ไปไหนวะ เออ
ไอ้หน้าไอ้เหี้ยเนี่ยคุณไว้หน้าไอ้เหี้ยเนี่ยคุณ ใครวะ หรือคุณมาจากเกมอื่นวะหน้ามันคุ้นมากเลยนะไอ้เหี้ยเนี้ย
ดูใน Apex Legends
<laughs> ผมฟิวอะ
เออ
น่าจะมีแค่สองตัวละตัวเอกในเกมนี้
Hey, if you got friends, can you hook me up, please?
<laughs> โอ้
แหม
แต่เขายังไม่ได้แบบว่าปล่อยเป็น gameplay จ๋าๆให้เราดูอ่ะ
ใช่ฮะ
โอ้เลื่อนทำไมเลื่อนทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมัน
เรื่องยาวเลย
ไม่เจอทอมมี่ด้วย ทอมมี่ตัวเอกภาค Vice City อ่ะซีเจก็ไม่เจอไม่รู้ว่าจะเจออีกไหมอ่ะ
Properties with
มันคนละเวลาปะไม่ชัวร์ดิ
แก่แล้วป่ะ
เออ
ไอ้ภาคเหี้ยนี่มันคือก่อนหรือหลังอ่ะ กูไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มันสวยมากเลยนะ ประเด็นคืออะไรรู้ไหม กูกลัวตอนนี้กูกลัวซีเกมมากเลยเพื่อน
มี
มันจะน่ากลัวมากนะถ้ามีซีเกมอ่ะ
มึงรอดูเลย สมองฝั่งซ้ายสมองฝั่งขวา 6M ไอ้เหี้ย
ว่ามันมีอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ใช้ 6M นะ เพราะมันเข้าไปซื้อกิจการแล้วไง
ไม่ใช่อะไร
รอพี่ภูมิกูไฟเขียวก็มาดิปัง
ซื้อลิขสิทธิ์คือไงภูมิ
ก็ไอ้ FiveM มันโดนไอ้ Rockstar ซื้อละ
งั้นแล้วสตาร์
แต่ Rockstar อาจจะเปิดอาจจะทำขึ้นมาเองอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้
แต่มันก็คือถ้าทำขึ้นมาเองก็เป็นของ Rockstar ทั้งหมด มันซื้อแล้ว
ใช่
ของ FiveM อ่ะ
แต่ Rockstar แม่งมันขึ้นชื่อเรื่องการทิ้งผู้เล่นนะรู้ป่ะ มึงเห็น GTA ออนไลน์ไหมล่ะไอสัตว์แม่งทิ้งโปรมันไม่สนใจเลยนะเว้ย
อันนี้ก็ต้องรอดูอ่ะ เพราะว่ามันซื้อแต่ว่าซื้อนี่คือแบบว่าให้เขามาทำเองในเครือตัวเองหรือว่ายังไง
ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้กู อยากให้มันเหมือน Red Dead อย่างหนึ่งตรงที่มันอยากให้มันล่าสัตว์ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน ไม่ได้โผล่ตัวอย่างนี่กูโคตรเสียดายเลยกูนึกว่ามันจะล่าสัตว์ให้เห็นล่าสัตว์สักหน่อย แต่มึงเห็นไหมที่กูเอะมันจะมีฉากนึงที่มันต่อยในมวยกงอ่ะไหนวะ มึงจำได้ไหมมัน
เออ
You and me,
นี่
มึงก็
เออนี่ไง
รู้ไหมกู
มันต้องภาวนาเอาอะเพื่อน ว่าไอ้
ภาวนาว่า
ว่าแบบว่าสปีชีส์เนี่ยเขาจะไปโผล่ inZOI มากกว่า 6M หรือเปล่า
อินซอยมัน
โอ้ยแต่กูว่ายาก
นี่ไงมันเล่นออนไลน์ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
inZOI กำลังอัปเดตระบบออนไลน์มาเลย
ว้าว ไป inZOI ก็ได้นะ
แต่ inZOI มันต่อยกันไม่ได้มันต่อยไม่ได้ประเด็นอะ
อ๋อมันเบียวไม่ได้อ๋อมันเบียวไม่ได้เบียว FiveM ไม่ได้
ถ้ามันต่อยมันกันไม่ได้ก็เป็นแก๊งไม่ได้
ก็เป็นแก๊งไม่ได้เป็นแก๊งไม่ได้
ก็คืออดเลย อดสูตรแดงสูตรขาวสูตรดำเลยแค่นั้น
แล้ว
<laughs> จะไปยังไปหาฟู
พวกมึงรู้อะไรไหม
ใช่ไหม
ฮัฟฟูเนี่ย กูไปถามน้องกูน้องกูอยู่ม.2เนาะกูไปเจอน้องกูมา
อ่า
กูไปถามว่ามึงเล่นเกมเหี้ยอะไรกันพวกมึงอ่ะมันบอกว่าผมมาเล่นเกมโทรศัพท์
อ่า อ่า
แล้วมันไม่มีใครเล่นคอมเลยเหรอในอายุม.2ตอนเนี้ยมันบอกว่ามีมึงรู้ไหมมันเล่นเกมเหี้ยอะไรกันมันเล่น FiveM กันม.2มันบอกว่าห้องมันอ่ะใครมีคอมแม่งเล่น FiveM หมดเลยพี่ผมไม่ได้ชอบผมเลยไม่เล่นกูเลยแค่สงสัยว่าเฮ้ยสมัยนี้เด็กมันเล่น FiveM กันเหรอ เข้าใจกูปะ
ยุคนี้มันไม่ได้ ยุคนี้เกมไทยไม่ได้โตมากับ Garena แล้วเดี๋ยวแบบเรา ไม่ได้
เออ Garena
อืม
โตมากับเพย์พาร์คเกมไทยที่ดีๆมันหายไปหมดแล้วอ่ะแบบ
มัน
อืม
มันก็โตอยู่แล้วแทนถ้าให้พูดก็ Free Fire อ่ะก็ของ Garena
เออส่วนใหญ่มันเป็นกล้องในโทรศัพท์หมดแล้วอะเกม
อืม
Garena ตอน
ใช่ใช่มันไปกองกับโทรศัพท์แต่ว่า
มันไม่ได้โตมากับพอยแบงค์พวกกูอะอะไรเงี้ย
เออไม่ได้โตมากับพอยแบงค์ฮอนเหมือนพวกกูยูริอย่างเงี้ย
เด็ก 2000 ต้นก็คือเกม Garena ล้วนๆ
มันคือเกมกันเลยนะ
ถ้าอยากเล่นเกมฟาร์มก็ไปอยู่ในเพย์พาร์คหมดเลยอะไรเงี้ย
กูแค่สงสัยว่าที่มีคอมมันเล่น FiveM กันทำไมว่ามันเกิดจากอะไรแล้วกูก็ถามมันด้วยนะว่ามันเบียวกันไหมมันแบบว่า มันอินกันไหมนึกออกไหมมันบอกเลยนะมีอยู่พี่มีคนหนึ่งมันกากในชีวิตจริงอยู่กูแบบสัตว์เอ้ยกูปวดหัว
เอาละเอาละ
กูปวดหัวเลย
รอโตนี้เดี๋ยวกูได้เห็นข่าวเพื่อนน้องมึง
โอ้ น้องกูโอเคอยู่แล้วมัน เอาตัวรอดได้อยู่
ไอ้เพื่อนน้องมึงอะที่เล่นเนี่ย
อ๋อเพื่อนน้องกูบอก
เออ
ไม่รู้คนไหนเหมือนกันแต่ก็ปล่อยแม่งไปแล้วกันไอ้เชี่ยกูไม่คาดฝันเหมือนกันว่าเด็กสมัยนี้ที่แบบว่ามีคอมอ่ะแม่งจะเล่น FiveM กันไม่รู้เลยพอรู้มาก็ตกใจ ตกใจมาก
เออ
ถ้าเป็นเราก็ยังเป็นแซนแอนเดียที่ลง mod กันอยู่เลย
ใช่ถ้าเราเล่นน่ะเป็นแซนเดีย MTA ใช่เป็น
เออเรา MTA
เออ
ไอ้เหี้ย
MTA สมัยเรา
MTA
กูแม่ง
MTA
ไม่น่าลบคลิปนั้นออกเลยไอ้ MTA เราอะ
ลบทำไมอ่ะ
แต่คือไม่ได้
ที่กูเล่นกับภูมิอะ
คือช่วงนั้น Survival มันมาแรงเว้ยพวก WarZ พวก DayZ
ใช่ใช่พวกกูติดด้วย
ใช่เออ มันมาแรงเว้ยแล้วแบบ GTA มันแบบว่ามันก็แก๊งๆนะแต่แบบมันไม่ได้ FiveM อย่างงี้นะเว้ย MTA มันขับรถไปปุ๊บเอาลูกซองมาโป้งแล้วมันก็ด่ากันแล้วมันก็ขับไป
เออ มันยิงกันเลย
เออ
เลยว่ะ
ไอตอนนั้นน่ะเล่นเล่นกับภูมิบ่อยแล้วก็ชอบอัดคลิปลง
สนุก
YouTube ใช่ไหม
เออ
เออ
แล้วคนดูมันเยอะมากเลยภูมิไอคลิป MTA ที่เราแบบว่าขี่หนีเหี้ยสักอย่างแล้วขี่หนีแบบว่าแก๊งแก๊งหนึ่งอ่ะ
เออ
อืม
เออ
แล้วเราก็ด่ามันตามทางแล้วเราแบบเราไปขี่จอดรถไว้แล้วเราก็กดออกเกมหนีมันอ่ะ
อย่างเหี้ยนะ
โอ้ชีวิต FiveM
เออ ความสะทุนวัยเด็กเลยนะ
ไอเนี่ยที่กูสงสัยมึงเห็นอันนี้ไหม กูไม่คิดไปไกลมากเลยนะเว้ยรู้ไหมกูคิดถึงเรื่องอะไร
เอาไง อะไร
กูคิดถึงart special art ใน GTA San อ่ะมึงจำได้ไหม GTA San เวลาเราเล่นกล้ามถึงระยะหนึ่งอ่ะเราสามารถไปฝึกมวยได้จำได้ปะที่มันจะมี
อ่าอ่า
มวยไทย boxing กังฟูอ่ะ หรือว่าภาคนี้จะทำได้หรือภาคนี้จะทำได้
เออว่ะมัน เป็นระบบที่เราออกไปแล้ว
ใช่ใช่หรือภาคนี้ทำได้ เห็นไหม
มีโอกาสมีโอกาส
ถ้าทำได้นะสนุกมากเลยนะ
เรียบร้อยคือ 6M กูก็ใช้ Material Art เนี่ยแหละบอกคน
มันเนี่ ย CM ก็จะแบบว่ากูอยู่สำนักไหนวะไอ้ศาสตร์ยันแม่ควยกังฟูซอยแปดสัตว์อะไรเงี้ยโอ้โหไม่เอาเลย
แค่แค่สายขาวมึงจะสู้สายดำกูเหรอวะ ไอ้กระจอกจัด ไม่คู่ควรกับสูทรขาวด้วยซ้ำอ่ะ
โอ้
ตำรวจตำรวจ ตำรวจไปเลยผม ไอ้เหี้ยประมาณนี้แหละที่กูคิดว่านะ
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมที่กูบอกว่าไอ้เพื่อนน้องกูม.2ใช่ไหมพอ GTA 6ออกมาอ่ะกูเตรียมด้วยอ่ะ
อ่ะ
port ลงคอมประมาณ3 ปีอ่ะกูตีไปนานสุด2-3 ปีมันก็อยู่ม.5 ม.6 มันยิ่งอันนี้ดิ
เออ
ถ้ามันคุมตัวเองไม่อยู่อ่ะ โอริโอนะ
ไอ้เหี้ย
โอริโออุดรหรือเปล่าโอริโออุดรหรือเปล่าอันเนี้ย
เหี้ย ถ้ามาเล่นแค่ในเกมก็ว่าไปอย่างไงแต่
ไม่รู้
FiveM แม่งชอบมีปัญหานอกชีวิตจริงกันอ่ะ
ใช่ใช่มัน
คือมึงจะอินแค่ในเกมไม่ว่าหรอกไอ้เหี้ยแต่มึงไปอินนอกชีวิตอ่ะ
ใช่
นั่นแหละทำให้คนเดือดร้อนไอ้สัตว์
มันเดือดร้อนไอ้เหี้ย แค่อินในเกมนี่กูเห็นกูก็แบบว่าอันนี้นะจะว่าเกลียดไหมก็ไม่ได้เกลียดหรอกเห็นแล้วมันแบบ
เออ
ม
มันน่ากินแต่เออแต่ก็ยอมรับได้อยู่มันเล่นในจุดของมันไงอะไรเงี้ย
ันข่าวนี่เยอะแหม ก็ยอมรับได้ว่าจุดของมัน
เออ
แต่ประเด็นคือกูไปถามน้องกูไง
แต่ว่าแม่งถ้าเกิดแบบมาชีวิตจริง
ว่ามันมีคนมากลางในชีวิตจริงไหมต่อยไหมมันบอกว่าพอมีอยู่
อืม
นึกออกไหมแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกแต่มันมีอยู่มันพูดอย่างนี้ แล้วมันก็บอกเลยนะว่า โรงเรียนกูโรงเรียนประจักษ์ใช่ปะประจักษ์ตอนนี้เนี่ยกลางสนามหนึ่งอ่ะน้องกูมันบอกเลยนะว่าพี่จะบอกโรงเรียนประจักษ์อ่ะตอนเนี้ยถ้าใครขิวกันใส่นวมต่อยปากกันได้เลยนะตอนตอนเที่ยงอ่ะมันพูดเงี้ย
เออ
กูกลัวว่าเด็กกูกลัวว่าเด็ก
เฮีย
6M 5M มันจะไปต่อยกันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยกูกลัว
อ่า
มึงคุยกับแฟนกูเมื่อวานเหรอฝ่ายแม่กูกำลังเขาเรียกว่าอะไรวะ story ป่ะเขาเรียก story หรือเหี้ยอะไรป่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
อยากจะมี story กับรองผอบ้าง
<laughs>
<laughs>